สวัสดีครับ วันนี้นะครับได้หางปลาหมึกยักษ์ครับ เดินห้างมานะครับ ของลดราคานะครับ ซื้อมาแค่ 38 บาทนะครับ นี่ครับมาล้างนะครับ ได้มา 3 ชิ้นนะครับ จากห้างนะครับ ต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ และล้างหลายๆน้ำนะครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับ
นะครับนี่ล้างนะครับ ต้องทำความสะอาดทั้งข้างนอกทั้งข้างในนะครับ พี่น้องครับ เพราะว่ามันมาจาก ทะเลมหาสมุทรนะครับ หางปลาหมึกยักษ์นะครับ ผมก็ไม่เคยกินนะครับพอดีเดิน ห้างเจอหางลดราคาก็เลยซื้อมา 3 ชิ้นครับ38 บาทนะครับ ต้องดึง ไอ้ที่แข็งๆออกนะครับ แล้วก็ผ่ากลางแล้วก็ล้างข้างในให้สะอาดนะครับ นี่นะครับ ดึงออกเลยนะครับ ดึงออกยากนิดนึงนะครับ ต้องผ่านะครับเอามีดผ่านะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ ล้างเรียบร้อยนะครับ มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับรสเด็ดนะครับ พี่น้องครับ นี่ใส่รากผักชีที่ซอยเข้าไปนะครับ แล้วก็ตำให้พอแหลกนิดนึงนะครับ สูตรเด็ดนะครับ ใส่กระเทียม 5 กลีบเข้าไปนะครับ ใส่พริกขี้หนู เข้าไปนะครับตำให้ละเอียดนะครับ ใส่น้ำตาลกับผงชูรสรวมกันเลยครับผมรวมมิตรเลยนะครับ บีบมะนาว 1 ลูกนะครับ ก็พอนะครับ แล้วก็ คนๆๆๆให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับชิมดูนะครับ ส่วนน้ำปลาผมก็ใส่ไปแล้วนะครับ ชิมดูนะครับได้ที่ครับ นี่โรยหน้าผักชีนิดนึงนะครับ ความหอมนะครับ แล้วก็เตรียมตัวย่างด้วยเตา เคลือบเทฟลอนนะครับ ผมไม่มีที่ย่างนะครับ อยู่หอนะครับ ก็เลยย่างแบบนี้เอาเลยนะครับ พี่น้อง นี่นะครับควันขโมงโฉงเฉงเลยนะครับ หอมนะครับ นี่ครับหางหมึกยักษ์นะครับ ย่างจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะครับ สูตรบ้านๆออนทัวร์เองนะครับ สุกนะครับ นี่ได้ที่แล้วนะครับ 1 ชิ้นนะครับ เนี่ยดูนะครับ พี่น้องครับพลิกอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับนี่พี่น้องดูครับเห็นไหมสวยงามนะครับ ชิ้นที่สองนะครับ นี่ครับย่างเข้าไปนะครับ กลิ่นหอมทั่วทั้งหอนะครับ นะครับ นี่ ย่างไปก่อนนะครับ หั่นนะครับสุกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ เตรียมที่จะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด รสเด็ดแซ่บๆเด้อพี่น้องครับสิบอกให้นะครับ นี่นะครับ รับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยนะครับ นี่นะครับมาจิ้มก่อนนะครับ นี่ท่านผู้ชมนะครับแซ่บนะครับ ทำตามได้นะครับอย่างง่ายๆนะครับ นี่นะครับ รสเด็ดจริงๆนะครับไม่พอใจนะครับยกมาเลยนะครับ นี่เอาเต็มๆคำนะครับ แซ่บนะครับพี่น้อง พอดีถ้ามีน้ำลำไยมาเนี่ยรสเด็ดนะครับยาวเลยครับผม